คือก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีประเด็นข่าวกีฬาที่น่าสนใจหลายประเด็น
อืม
นะครับแต่ว่าประเด็นที่ แฟนกีฬาบ้านเรามีความสุขมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นชัยชนะของทีมนักตบลูกยางสาวไทยนะครับเป็นชัยชนะแมตช์แรกนะครับในการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกนะครับและเอาชนะโปแลนด์ถึงถิ่นด้วยนะครับ
อืม
ก่อนลงสนามเนี่ยเราเป็นรองพอสมควรนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับเนื่องจากว่าโปแลนด์เนี่ยเขา เพิ่งคว้าเหรียญทองในประวัติศาสตร์ในเนชั่นลีกมานะครับแล้วก็อันดับโลกของเขาก็ยังเหนือกว่าเราด้วยและก็ที่สำคัญเนี่ยผลงานในการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกสามเกมก่อนหน้านี้พวกเขาก็ชนะรวดมานะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับของเราก็เล่นแบบไม่มีความกดดันนะครับคือแม้ว่าจะแพ้มาสามเกมแรกนะครับแล้วก็แม้ว่ากองเชียร์เราจะน้อยกว่าเนื่องจากว่าโปแลนด์เล่นในบ้านนะครับมีกองเชียร์หนุนหลังแต่เมื่อวานนี้ต้องชื่นชมนะครับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลเนี่ยเหมือนสเกล
อืม
ทางโปแลนด์มาเป็นอย่างดีนะครับก็พยายามเสิร์ฟตัดเกมรุกแล้วก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพยายามจับบล็อกผู้เล่นตัวเก่งของเขาอย่างมาดาเลนาสตีเซียกนะครับผู้เล่นหมายเลขเก้าที่เล่นตำแหน่งโค้งหลังนะครับแล้วก็
ครับ
ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับตัดเข้าออกจากเกมรุก ได้อย่างที่เรียกได้ว่าไม่โดดเด่นเหมือนกับแมตช์ที่ผ่านๆมานะครับเราก็ชนะไปสามต่อสองเซตนะครับยี่สิบห้า
อืม
สิบแปด เจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบสองนะครับคว้าชัยชนะนัดแรกในคัดเลือกโอลิมปิกเกมในครั้งนี้นะครับ ขึ้นไปรั้งอันดับที่ห้าของตารางนะครับมีสองแต้ม จากชัยชนะหนึ่งแมตช์แล้วก็แพ้สามแมตช์นะครับหลังจากนี้อีกสามเกมที่เหลือเนี่ย เราจะเจอแต่ของง่ายแล้วนะฮะเราจะเจอกับสโลวีเนีย เกาหลีใต้และโคลัมเบียนะครับซึ่งถ้าดูกันตามฟอร์มและดูกันตาม World Ranking เราน่าจะเอาชนะได้
อืม
อืมนะ
เราน่าจะชนะได้นี่หมายความว่าเรามีโอกาสที่จะได้ลุ้นในการที่จะเป็นหนึ่งในสองของกลุ่มนี้ไหม
น่าจะยากนะ
ในการจะไปเล่นโอลิมปิก
<laughs> น่าจะยากนะเพราะว่าคะแนนตอนนี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าทั้งอิตาลีแล้วก็สหรัฐอเมริกาเขาชนะมาสี่เกมรวดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังมีเยอรมันอีกหนึ่งทีมนะครับซึ่งการที่จะไต่เต้าขึ้นไปจบด้วยอันดับหนึ่งหรือไม่ก็อันดับสองเนี่ย โอ้โหมันต้องชนะในอีกสามเกมที่เหลือแล้วก็ต้องลุ้นให้ผลการแข่งขันคู่อื่นมันเป็นใจอาจจะยากนิดนึง
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเรายังไม่หมดหวังนะครับท่านผู้ชมเรายังมีลุ้นในโควต้า World Ranking นะครับเพราะว่าโควต้า World Ranking เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เก็บคะแนนไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปีหน้า ชัยชนะทุกแมตช์หลังจากนี้เนี่ย อาจจะไม่ทันนะฮะในการคว้าโควต้าในรายการนี้แต่ว่าชัยชนะทุกแมตช์มันมีคะแนนสะสม นะครับมันมีผลต่อ World Ranking นะครับและล่าสุดจากชัยชนะที่เรามีเหนือต่อโปแลนด์เมื่อคืนมันทำให้อันดับโลกเราเนี่ยขยับจากอันดับสิบสี่ขึ้นไปอยู่อันดับสิบสามแล้วนะครับเออนะ
ต้องค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยนะฮะอ่ะเราไปฟังโค้ชด่วนก็พูดดีกว่านะครับเกี่ยวกับเกมนัดนี้กับชัยชนะที่ต้องเรียกว่าหอมหวานพอสมควรเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ
รู้สึกไงคะ
ก็รู้สึกนะครับวันนี้นะครับต้องชื่นชมนักกีฬานะครับ ทุกคนเลยที่ร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ในวันนี้ กับทั้งเกมที่ค่อนข้างที่ยากลำบาก แล้วก็เสียงเชียร์ที่กระหน่ำเรานะครับ ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันได้ดีนะครับ จนเราได้ชัยชนะในวันนี้ครับผม
โค้ชคิดว่า keyword หรือจุดสำคัญเลยกุญแจสำคัญเลยในชัยชนะนัดนี้มองตรงไหน
ผมว่าในเรื่องของการจุดเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนน้องวิภาวีมาช่วยนะครับ เพราะว่าร่างกายแต่ละคนเนี่ยมันค่อนข้างลำบาก แล้วก็วิภาวีเองวันนี้นะครับ ก็โชว์ผลงานได้ดีด้วยนะครับ ช่วยทีมได้เยอะ แต่ทุกคนช่วยกันหมดนะครับ จะขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแรง support แรงส่งเสริมเนี่ยมันมาจากทุกคนนะครับ การได้ชัยชนะวันนี้ต้องมอบให้กับนักกีฬาและทีมงานทุกคนครับผม
โค้ชคะสุดยอดครับ เซตสองเกิดอะไรขึ้นนะเราคนดูนี่เกือบช็อตไปเลยอะค่ะ
ก็เหมือนเราโดนเตะปลั๊กครับ อยู่ดีๆก็หยุดเพราะว่าในเรื่องของจิตวิทยานะครับ ในเรื่องของการที่คิดว่าตัวเองชนะนะครับ มันก็เลยทำให้ relax ไปทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องกระตุกและดึงกลับมานะครับ ยังโชคดีที่เราสามารถกลับมาได้ครับผม
โค้ชมองสามนัดที่เหลือไงคะ
ก็เป็นเกมที่เราประมาทไม่ได้จริงๆนะครับ ถึงอันดับเขาต่ำกว่าเรา แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดโดย performance แต่ละทีมเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีมากนะครับ รวมถึงการเล่นของแต่ละทีมอ่ะก็หนัก เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดีในเรื่องของสภาพร่างกาย รวมถึงเรื่องของรักษาระดับการเล่นของเราให้คงที่ แล้วก็สามารถพัฒนาต่อได้มากกว่านี้ครับผม
ช่วงนี้เรตติ้งที่ดีกว่าบอลไทยนี่ก็มีวอลเลย์บอลสาวไทยนี่แหละ
ใช่นะฮะ
และไอ้ที่สำคัญเนี่ยไอ้เกมที่แพ้นะครับเซตที่แพ้ก็คือเจ็ดต่อยี่สิบห้าเนี่ย ผมไปดูคอมเมนต์นี่แต่ละคนนี่โอ้โห ผิดหวังกันแบบยิ่งกว่าอกหักอีกนะหมายความว่ายิ่งกว่าแฟนทิ้งอีก
คือ <laughs> คือคือในเซตที่สองต้องยอมรับว่าสมาธิเราหลุดไปนิดนึง
โอ้โหไม่ไม่นิดนะเจ็ดต่อยี่สิบห้านี่คือแบบโอ้โหตกใจอ่ะเซตแรกชนะเซตที่สองแพ้ขาด
นะ ครับก็ยังดีที่ในเซตที่สามกลับมาได้นะฮะยังดีที่ไม่หลุดและหลุดเลยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีนักกีฬาที่ได้รับคำชมกันหลายคนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องมดวิภาวีศรีทองนะครับที่เธอลงมาแล้วก็ตีเรียกแต้มได้เป็นกอบเป็นกำอีกแล้วนะครับก็ได้รับคำชมเยอะนะฮะตั้งแต่แมตช์ที่ที่เจอกับอิตาลีแล้วล่ะแม้ว่าในแมตช์นั้นจะแพ้ก็ตามทีนะครับเมื่อวานนี้วิภาวีเล่นได้ดีนะครับเช่นเดียวกันกับอัชรพรคงยศนะก็เป็นสองผู้เล่นที่ทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำนะครับและสองคนนี้ก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหาเสนีด้วยนะครับลูกศิษย์ของอาจารย์นิพนธ์แจ่มแจ้งต้องยกเครดิตให้กับอาจารย์คนนิดหนึ่ง
เออ ครับ อืม ครับ
นะครับอ่ะมีบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่มาฝากครับ
ค่ะ วันนี้สองเก่งมากที่สองสามารถแบบว่าลงมาแล้วก็สามารถช่วยทีมได้ได้ดีมากๆค่ะ ก็อยากให้สองเก็บความรู้สึกแบบนี้ แบบอย่างเงี้ยค่ะ ไปไปให้มันเป็นความทรงจำที่ดี แล้วก็พยายามต่อในทุกๆแมตช์ที่มีโอกาส หนูเชื่อว่าน้องสามารถไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ แล้วก็ ดีใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ดีใจกับโค้ชดีใจกับทุกคนที่เราแบบ ไม่ยอมแพ้ต่อให้เราจะแพ้มาสามแมตช์ติดแล้ว แต่ทุกคนยังแบบพยายามแล้วก็สู้แล้วก็ยังอดทน ต่อให้วันนี้มันจะมีบางช่วงที่เราทำได้ดี และบางช่วงก็ทำได้ไม่ดี แต่ว่าทุกคนก็ยังเชื่อมั่นซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็สามารถเอาชัยชนะไปได้ก็ดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่พูดหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โค้ชนะคะเป็นไงวันนี้
ค่ะก็วันนี้หนูรู้สึกแบบ happy มากๆ รู้สึกว่าทุกคนในทีมอ่ะเหมือนส่ง energy ส่งพลังให้กันอ่ะแบบเหมือนเชื่อว่าเราอ่ะจะทำได้อะไรเงี้ยคือแบบเราไม่ทิ้งเลย คือเรา สู้กันแต้มต่อแต้ม ถึงแม้ว่าเราจะโดนนำแต่ว่าเราอ่ะ พยายามที่จะสู้พยายามที่จะ ทำให้ได้ในแต่ละ point อะค่ะ ให้มัน เลิศ
ช่วงนี้นี่มดดอยกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ขโมยซีนพวกเพื่อนๆไปแล้วนะ
ครับ ใช่ อ่าก็ลงมาเป็น super sub นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันวอลเลย์บอลทัวร์นาเมนต์อย่างนี้เนี่ยคือต้อง ต้องเก่งทุกคนนะ ทั้งคนที่ลงหกตัวแรกแล้วก็คนที่จะลงมาพลิกสถานการณ์
ครับ
และน้องมดดอยก็ทำได้ดีนะฮะกับการลงมาเป็นตัวโจ๊กเกอร์นะครับในการเปลี่ยนเกมและทำให้ทีมชาติไทยนั้นเอาชนะโปแลนด์ในเกมเมื่อวานนี้ได้นะครับ
ใช่
หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเหลือเหลืออีกสามเกมนะครับก็จะเจอกับทางสโลเวเนียวันพรุ่งนี้ และหลังจากนั้นก็จะเจอกับเกาหลีใต้แล้วก็ปิดท้ายคัดเลือกโอลิมปิกเกมด้วยการเจอกับโคลอมเบียวันนี้พักหนึ่งวันนะครับอ่านะ
อืม อ่ะ